สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาว The Letter Post Service นะคะเจอเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ
สาว The Letter Post Service ค่ะ
กับพวกเราสองสาว The Letter Post Service
ค่ะ
นะคะแน่นอนค่ะจะเจอกับพวกเรา เราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารดีๆ โปรโมชั่นดีๆ แพ็กเกจดีๆ
ค่ะ
นำมาฝากท่านผู้ฟังกันเกี่ยวกับขนส่งต่างๆ
ค่ะ
ที่อยู่ในบริษัท The Letter Post Service นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรา เดี๋ยวเราไปเช็คภาพเช็คเสียงก่อนเนาะภาพชัดเสียงชัดไหมคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ
ค่ะ
ที่ดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้นะคะ ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้เราด้วยนะคะ หรือจะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดเนาะโอเค
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของเราเลยนะคะ
ค่ะ
หัวข้อแรกวันนี้มีแต่เรื่องราวดีๆ แน่นอนนะคะหัวข้อแรก
มีอะไรมาฝากกัน
อ่าเอามีแต่
<laughs>
หัวข้อแรกรู้สึกตื่นเต้นนะคะวันที่หนึ่งช่วงบ่ายสามสี่โมงเย็นนี้จะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเค เข้าสู่เนื้อหาของเราดีกว่านะคะโปรโมชั่นแรกนะคะ เกี่ยวกับของ Orange Express หรือน้องส้มของเรานั่นเองนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดมีพัสดุ หกชิ้นอ่ามีพัสดุ
อ๋อ
หก ชิ้นมาส่งที่อ่าน้องส้มวันนี้นะคะ มา ห้า จ่ายแค่ เออมาหกจ่ายแค่ห้านะคะฟรีหนึ่งชิ้นนั่นเองคือเป็นแพ็กเกจดีๆโปรโมชั่นดีๆจากน้องส้ม
มาหกค่ะ <laughs> ค่ะ
Orange Express ของเรา
ค่ะ แล้วแล้วค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ
สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้าขามาหกจ่ายแค่ห้า
โห ค่ะตัวนี้ที่สุดเลยค่ะ
ปังมากๆมาห้าฟรีหนึ่งเอาง่ายๆเลย
ค่ะ
บิลนั้นคุณลูกค้ามีพัสดุหกชิ้นจ่ายแค่ห้าชิ้นเท่านั้นอีกหนึ่งชิ้นฟรี
ค่ะ ใช่ค่ะ ฟรีค่ะ
อ่าก็เป็นแพ็กเกจดีๆโปรโมชั่นดีๆจาก Orange Express ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะยังไม่หมดค่ะน้องส้มของเราไปต่อนะคะ น้องส้มของเราส้มหยุดส้มไม่หยุดนะคะน้องส้มไปต่ออ่าสำหรับพี่ๆสาขาท่านใดนะคะ
<laughs> ค่ะก็คือไปต่อค่ะ
กรณีบุ๊กงานเรียกรถเข้ารับแล้วรถไม่เข้ารับก่อนสี่โมงเย็นของของวันนั้นนะคะ
ค่ะ
สามารถรับเงินคืนห้าร้อยบาทใน wallet ทันทีเลยนะคะ
ห้าร้อยบาท ค่ะ
ในวันถัดไป
ในกรณีรถไม่เข้ารับนะคะ
ในกรณีรถไม่เข้ารับก็เป็นโปรโมชั่นดีๆเนาะให้กับพี่ๆสาขา
ค่ะ
ก็คือพี่ๆสาขานะเรียกรถเข้ารับก่อนสี่โมงเย็นแต่รถไม่เข้ารับก็คือสามารถรับเงินห้าร้อยบาทในวันถัดไปเป็นโปรโมชั่นดีๆจาก
ค่ะ ค่ะ
Orange Express นะคะก็ขอบคุณ
ค่ะ
Orange Express แล้วกันเนาะที่จัดโปรโมชั่นกิจกรรมดีๆแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะต่อไปนะคะเป็นขนส่งของนินจาแวนนะคะขยายโปรโมชั่นปกติ
นินจาแวน
ขยายโปรโมชั่นอ่าขยายโปรโมชั่นนะคะอ่าตอนนี้ปัจจุบันราคาเริ่มต้นเพียง
อ่าค่ะ
สิบสี่
สิบสี่บาทค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้คือขออนุญาตแนะนำนะคะสำหรับคุณลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ท่านใดนะคะ
ค่ะ
ที่กำลังแบบจะไปส่งของให้ลูกค้าละ แนะนำเลยนะคะขนส่งนินจาแวนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้โปรโมชั่นราคาเริ่มต้นเพียง สิบสี่บาทเท่านั้นคือคุ้มมากๆนะคะ
สิบสี่บาทค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจก็ไปใช้บริการนินจาแวนได้แล้ววันนี้ที่ร้าน The Letter Post Service ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
ที่ร้าน The Letter Post Service ค่ะ ค่ะ
ต่อไปเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประกันขนส่งประกันพัสดุของเรานั่นเองนะคะ
อื ม ค่ะ
วันนี้นะคะขยายความคุ้มครองสูงสุดนะคะ จากเดิม สองพัน บาท วันนี้ขยับปรับเป็น ห้าพัน บาทแล้วนะคะสำหรับพัสดุชิ้นใดที่ทำประกันไว้เนาะเคลมได้สูงสุด
โห
ห้าพันบาทแล้วนะคะ
ห้าพันบาท
ตอนนี้เออเป็นเรื่องราวดีๆมากๆเกี่ยวกับโปรโมชั่นและโปรโมชั่นดีๆส่วนลดดีๆจากขนส่งต่างๆที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ และต่อไปยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะเรายังมีการลงทุนเรายังมีรูปแบบแพ็กเกจน่ารักน่ารักนำมาฝากท่านผู้ฟังกันเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ รูปแบบการลงทุนของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด
ค่ะ
ห้า รูปแบบด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละรูปแบบจะแตกต่างกันไปนะคะ ก็คือของเราค่ะ
ค่ะ
ตัวรูปแบบการลงทุนตัวแรกนะคะ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งตัวนี้จะยังไม่รวมแวตนะคะ ตัวอุปกรณ์ที่จะได้รับเลยค่ะ ก็จะมีตัวป้ายไวนิลค่ะ ขนาด สามร้อยคูณแปดสิบ นะคะ
ค่ะ
ระบบการทำงานออนไลน์ค่ะ สติกเกอร์สีขนส่งค่ะ แล้วก็จะมีป้ายแนะนำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ ขนาด เอ สี่ ให้ค่ะ สี่แผ่น แล้วก็สายวัดขนาดนะคะ ส่วนระบบการทำงานก็จะได้ไปทั้งค่าขนส่งเลยนะคะ จะมีไปรษณีย์ไทยค่ะ เคอรี่เอ็กซ์ อ่า เคอรี่ค่ะ ขออภัยนะคะ จะเป็นน้องส้มค่ะ แล้วก็จะเป็น
เป็นขนส่งเดียวกันเป็นขนส่งน้องใหม่จาก
ใช่ค่ะ
Kerry Express
ค่ะ แล้วก็จะมี Flash Express ค่ะ ดี เอช แอล แล้วก็ Ninja Van นะคะ ก็คือตัวนี้สามารถใช้บริการที่ The Letter Post Service ของเราทั่วประเทศทุกสาขาได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจต่อไปค่ะ จะเป็นอ่าแพ็กเกจ หกพันห้าร้อยบาทค่ะ
หกพันห้าร้อย บาทนะคะ
ค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้รับค่ะ ก็จะมีป้ายไวนิลค่ะ หนึ่งแผ่น ระบบการทำงานออนไลน์ค่ะ เครื่องชั่งค่ะ สี่สิบ กิโล เครื่องพิมพ์ใบป่าหน้า หนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็สติกเกอร์สีขนส่งค่ะ สามารถเอาไปติดหน้ากระจกได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีป้ายแนะนำติดหน้าร้านค่ะ ขนาด เอ สี่ ให้สี่แผ่นด้วยค่ะ ใส่ไว้ขนาดเสื้อพนักงานหนึ่งตัวค่ะ
เสื้อพนักงานสวยๆแบบนี้หนึ่งตัวนะคะ
ใช่ค่ะ เหมือนสองสาวเลยนะคะ
ลงทุนเพียงหกพันห้าร้อย บาท และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ลงทุนหลักพันแล้วยังมีบริการเสริมเพิ่มเติมให้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นประกันพรบสินเชื่อรวมอยู่ในแพ็กเกจนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และนอกจากคุณลูกค้าจะได้รายได้จากงานพัสดุแล้ว คุณลูกค้ายังได้รายได้จากงานบริการเสริมอีกด้วย เป๊ะปังมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ลงทุนเพียง หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อยบาท
บาท
ค่ะ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจต่อไปนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวนี้ก็ยังจะไม่รวมแวตนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้รับค่ะ ก็จะมีป้ายไวนิลค่ะธงญี่ปุ่นพร้อมขาตั้งเลยนะคะ ป้ายแนะนำที่ติดหน้าร้านจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ดขนาด เอ สี่ ค่ะ สติกเกอร์สีขนส่งค่ะ เครื่องพิมพ์สลิปหนึ่งชุด เครื่องพิมพ์ใบปะหน้าหนึ่งชุด เครื่องสแกนบาร์โค้ดหนึ่งชุดแล้วก็ตาชั่งหนึ่งเครื่อง
อืม
เครื่องอ่านบัตรประชาชน เสื้อพนักงานสองตัวเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นสายวัดค่ะ ตัวนี้เราก็จะมีเราจะมีอุปกรณ์เสริมให้ด้วยนะคะ จะเป็นอุปกรณ์สำหรับงานพัสดุค่ะ หาตัวอย่างกล่องอย่างละหนึ่งชิ้นไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวอย่างซองให้ด้วยนะคะ
อืมกล่องสองตัวอย่างครบเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ในแพ็กเกจนี้ลูกค้าจะไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเลยค่ะ ก็คือจะเตรียมแค่ห้องทำเลค่ะคอมพิวเตอร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตตัวนี้ก็จะสามารถเป็นเจ้าของร้านของเราได้เลยนะคะ
อืม อืม สำหรับเงินลงทุน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะคะมีพื้นที่อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้แบบอุปกรณ์อย่างอื่นครบอย่างเช่นพวกเครื่องชั่งเครื่องเสียบบัตรเครื่องอ่านบัตรประชาชนพวกนี้คือเราจัดให้ครบเลยในรูปแบบหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ครบเลยค่ะ
บาท
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะบริการเสริมนะคะในแพ็กเกจนี้นะคะมีประกันมีประกันพรบ
ค่ะ
สินเชื่อและที่สำคัญยังมีจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเติมเงิน้มือถือบริการฝากถอนโอน
จ่ายบิลน้ำไฟได ค่ะ คือครบมากเลยค่ะ
เติมเงินโทรศัพท์จ่ายบิลโทรศัพท์คือได้เลยนะคะก็คือได้รายได้จากส่วนนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ชนบทในหมู่บ้านต่างอำเภออยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่สะดวกในการเดินทางเข้ามาในอำเภออย่างเงี้ยค่ะคือหลายๆเออหลายๆหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวจะต้องเดินทางมาจ่ายบิลที่สำนักงานที่เซเว่นบ้างกว่าจะเดินทางมาถึงระยะทางไกลวันนี้นะคะแพ็กเกจนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ค่ะ ใช่ ค่ะ <laughs> ก็ ค่ะความเจริญยังไม่เข้าถึงก็จะมีประมาณนี้ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเรานำแพ็กเกจนี้ไปใช้นอกจากงานพัสดุที่เราจะได้รายได้จากส่วนนี้เรายังได้รายได้จากงานบริการเสริมตรงนี้อีกด้วยก็คือจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเป๊ะปังมากๆค่ะคุณขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือครบมากเลยค่ะในร้านเดียว
ครบมากๆค่ะลงทุนเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจที่ใหญ่ขึ้นมากว่านี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบอ่ะ
ค่ะ
หกหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของเราลงพื้นที่พบกับหนุ่มหล่อสาวสวยที่
อ่า
The Letter ของเราได้เลยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้รับนะคะ ก็จะมีป้ายไวนิลค่ะ แล้วก็จะมีธงญี่ปุ่นให้ ตัวนี้จะให้ไปสองชุดเลยนะคะ แต่งร้านได้สวยๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีป้ายฟิวเจอร์บอร์ดเหมือนเดิมค่ะ ก็ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ใช่ค่ะ
ป้ายแนะนำติดที่ร้านป้ายรายละเอียดนะคะจะเป็นแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับพื้นที่ห่างไกลนะคะเกี่ยวกับพัสดุที่สามารถส่งได้แต่ไม่สามารถเรียกเคลมได้พัสดุต้องห้ามที่ไม่สามารถส่งได้อะไรพวกนี้จะเป็นรายละเอียดเหล่านี้แล้วที่เราจะจะส่งไปให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์ขนส่งให้ค่ะ แล้วก็จะมีป้าย X-Stand ให้สองชุดนะคะ คอมพิวเตอร์หนึ่งชุดค่ะ เครื่องถ่ายเอกสารค่ะ เครื่องพิมพ์ใบป่าหน้า เครื่องพิมพ์สลิป เครื่องสแกนบาร์โค้ด เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องอ่านบัตรประชาชน
อืม
แล้วก็จะมีตัวอุปกรณ์ค่ะ ที่ว่าอ่าเป็นสายแลนให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้
อุปกรณ์เสริม
ใช่ค่ะอ่าหนุ่มหล่อของเราก็จะเข้าติดตั้งอุปกรณ์ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
ทำการอ่าลงระบบให้ที่หน้าร้านของของ
ต้อง
ทางลูกค้าเลยนะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่ไปจัดร้านให้อบรมงานให้ด้วยไม่เข้าใจในส่วนไหนของการอบรมสามารถสอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะสอนตัวต่อตัวนะคะไม่เข้าใจคือสอบถามได้เลยเนาะเป็นแพ็กเกจดีๆแพ็กเกจน่ารัก
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองเนาะคุณลูกค้าเตรียมแค่พื้นที่หน้าร้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็เคาน์เตอร์โต๊ะทำงานเท่านั้นเองจะเป็นโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะได้หมดเลยค่ะ
อ่าและที่สำคัญนะคะในการจัดตกแต่งร้านเราไม่กำหนดเนาะว่าคุณลูกค้าจะต้องทาสีอะไรจะต้องจัดตกแต่งในแบบไหนถ้าคุณลูกค้ามีไอเดียน่ารักน่ารักสามารถจัดตกแต่งร้านได้ตามคุณลูกค้าได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตกแต่งของเป็นของร้านของตัวเองได้เลยค่ะคือเราจะไม่บังคับจุดนี้นะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจที่ว่าใหญ่ขึ้นมาอีกเลยนะคะ เป็นพี่บิ๊กของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ พี่บิ๊กของเรานะคะ
<laughs> จะเป็นแพ็กเกจอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
อ่า
ซึ่งตัวนี้เราจะรวมแวตให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ที่จะได้รับค่ะ ก็จะเป็นป้ายโครงเหล็กติดหลังคาเลยนะคะ ขนาดร้านเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีป้าย X-Stand ค่ะ ธงญี่ปุ่นค่ะ จะมีอ่าฉากพื้นหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ
เป็นฉาก background เวลาเรานั่งแบบนี้อันนี้เป็นโต๊ะเคาน์เตอร์จะเป็น
ค่ะ
background ด้านหลัง
อืมค่ะ
เป็นเป็นการแบบจัดร้านที่แบบว่าเต็มรูปแบบมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้อีกหนึ่งชุดค่ะเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ
ค่ะ คอมพิวเตอร์สองเครื่องนะสองแสนห้า
อ๋อ
ปังมากๆเลยคุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยแพ็กเกจนี้เราจัดไปให้หมดเลย
โอ้ถ้างั้นคุ้มมากเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
คุ้มมากค่ะ
อุปกรณ์เป๊ะปัง
ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเติมให้เลยนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ให้อีกค่ะ
ค่ะเคาน์เตอร์อ่ะ
พร้อมเคาน์เตอร์ พร้อมเก้าอี้พนักงานด้วยค่ะ
ถูกต้อง เสื้อพนักงานโต๊ะทำงานเก้าอี้ต่างๆคือเราจัดไปให้หมดเลยคุณลูกค้าเตรียมแค่หน้าร้านกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เราเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกนั้นเรามีเจ้าหน้าที่ไปวัดหน้าร้านให้ไปจัดร้านให้ไปอบรมงานให้คือเรายกขบวนไปทั้ง
ใช่ ค่ะ
The Letter เลยต้องต้องบอกแบบนี้เลยนะคะแพ็กเกจนี้คือคุ้มมากๆนะคะใกล้ๆที่ไหนเราก็ลงไปอบรมให้นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะไปพบหน้ากันก่อนค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ่าไปเซ็นสัญญาถึงที่ด้วยนะคะก่อนที่จะแบบจัดร้านวัดร้านเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่เลยสำหรับแพ็กเกจ
ใช่ค่ะ
สองแสนห้าหมื่น บาทสำหรับทุกแพ็กเกจของเรานะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากลงทุนในรูปแบบไหนสามารถติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโปรโมชั่นหรือกิจกรรมดีๆผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Page ของเรานะคะ The LETTER POST Service พิมพ์ The LETTER Post ภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะเจอพวกเราหนุ่มหล่อสาวสวยจะปรับเปลี่ยนสลับเวียนเวียนมุนเวียนวนเออพูดไม่ถูกอะตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ <laughs> หมุนเวียนค่ะ ค่ะ จะสี่โมงแล้วนะคะ
จะสี่โมง ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
หากแบบสนใจในส่วนไหนเข้ามาในเพจแล้วยังไม่พอยังพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ The Letter Post พิมพ์
ค่ะ
The Letter จะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ อย่าลืมเติมแอดด้านหน้า
ค่ะ
The Letter Post ด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอยากฟังเสียงเพราะๆเสียงหวานๆจากหนุ่มหล่อสาวสวยของเรานะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง หมายเลขลงท้ายหนึ่งหนึ่งไม่ติด ลงท้ายหนึ่งสองหนึ่งสามได้สามเบอร์เลยนะคะเดี๋ยวจะมีหนุ่มหล่อสาวสวยรอรับสาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลของคุณลูกค้าอยู่นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยเนาะขั้นตอนการเปิดร้านขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงไม่มั่นใจเพราะไม่เคยทำงานแบบนี้เลยกลัวว่าจะทำได้ไหมทำไม่ได้อะไรยังไงติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เรามีเจ้าหน้าที่ตรวจพื้นที่ให้ด้วยว่าพื้นที่สามารถเปิดร้านได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนการเปิดร้านต้องทำยังไง เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลตรงนี้ถ้าสนใจ
ใช่ค่ะพร้อมให้คำแนะนำค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามที่ลิงก์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนจากกันไปเนาะขอฝากใช้บริการ The Letter Post Service ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้มีมากกว่าพันกว่าสาขาแล้วทั่วประเทศนะคะ
ใช่ค่ะ
มีมากมายหลากหลายขนส่ง แล้วก็หลากหลายบริการนะคะ ทั้งการบริการเสริมต่างๆนะคะ นอกจากงานพัสดุที่ลูกค้าจะไปส่งของแล้ว คุณลูกค้ายังสามารถไปถ่ายเอกสารก็ได้นะคะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเติมเงินฝากถอนโอนได้เช่นกันนะคะที่ The Letter Post Service นะ
ใช่ค่ะ ค่ะในร้านเดียวค่ะ The Letter Post Service ค่ะ
แล้วก็ส่งท้ายนะคะก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมคุณลูกค้าทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะอ่าอย่าลืมเดินทางไปไหนมาไหน อย่าลืมใส่แมสล้างเจลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
ค่ะใส่แมส <laughs> ค่ะ
โอ๊ยจะสี่โมงจริงๆรู้สึกตื่นเต้นนะคะ
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ
นะคะก็ส่งท้ายวันนี้แล้วก็หมดเวลาลงแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย